กิจกรรมใหม่ High School Oni คลังแสงอาวุธภายยี่สิบหกวันเป็น skin มังกร เอ เค มังกร สักลาวา เสื้อผ้าใหม่ เทรนเนอร์นินจากิจกรรม Lucky Royale ปักธงเช่า เจ็ด วัน การทำก็คือเก็บโทเค็น
วายวายคอแม่งหัก
หรือกูจะโหลดโปรมาเล่นดีวะ
มึงอย่าคิดแผลงๆดิ
<laughs> ปกติถ้าเราเล่นสองคนจะเจอคนด่าง่ายเลยมึงดูตัวถ้าเราเอาเอาแค่ไอ้บิ๊กมากับกูสองคนน่ะ
เดี๋ยวกูมา
เย้เย้เย้
ล้มแล้ว
เหี้ยตอนไหนกูไม่น่าเล่นเลยสัตว์ต้องคงกดเล่นเลย
ไม่ได้เล่น เอ เค เอส เลยเฮีย ไอ้บิ๊กมันไปไหนแล้วไม่รู้
หาของแท้อะไรสัตว์มึงดูปืนที่กูเล่นดิ
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว อะไรไปคิดไม่ได้มึงแบบเล่นเก่งๆหน่อยอะ เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ
ฮะ
กูต้องสับเป็นด้วย
ไม่คือเหลือพวกมึงสองคน
เดี๋ยวสองคนสุดท้ายแล้วเอาเลย
ไอ้เหี้ยสเต็ปการเล่นวาโลแรนต์กู
เจอไอ้ไป
ที่กูเล่นมาสิ
ไอ้นี่นี่อยู่ที่กูสองตัวเลย
เย้เย้เย้
เต้มันยิงวืด เจ็บหนักมึงสับเลยมึงสับยิงเลยยิงเลยยิงเลย
อุ้ยเหี้ย จบเลยวะ
เฮีย
ดาวหนึ่ง
สวย
เย้ ไก่งามพ่อขนคนงามพ่อเก เออไปไป
ให้กูขึ้นแรงแพ้แล้วเหรอวะ
เปิดไมค์ในเกมไม่ได้นะเดี๋ยว
อ่า
อ้าว
กูแพ้สองแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ
อ้าวนี่มันยังอยู่ก่อนเหรอ
FreeFire ระบบเกมดี
กูอยู่โกสองไม่ใช่หรอ
เอ้ยนี่ก็มึงมึงพูดก่อน
เออ
แล้วทำไมกูแพ้สองอ่ะเอ้า
มันต้องมีเงื่อนงำบางอย่าง
กูแพ้สองแล้วแพ้สามมันเนี่ย
ใช่
กูแพ้สามกูแพ้สองเออกูแพ้สอง
เออ
เอ้ยกูขึ้นมาแพ้สองมาได้ไงเอ้า
สอง เอา
เอ้า
มันต้องโกสามก่อนไม่ใช่เหรอ
เหี้ยกาก
มันโกสามไม่ใช่หรอเอ้า
เอาเอา
เอ้า
งงเลยเอา เอา เอางง
ขึ้นได้ไงอ่ะ
ไม่ไก่ตาแตก
งงข้ามมันตั้งสองเอง
ไม่ข้ามมา โกสามโกสี่แพ้หนึ่งกูมาข้ามมาสามแรง
เออสามแรง
ฮะ
อ้า
What the fuck
What the hell?
ทุเรศว่ะ